เก่งด้านปริยัติมากคือมีความรู้ทางด้าน เรื่องของ เดี๋ยวลืม ของเรานี่เรียกอะไรนะครับ พระไตรปิฎกนะครับก็เรื่องมีความรู้ทางพระไตรปิฎกมากนะครับ คราวนี้พระพุทธเจ้าก็บอกก็ รู้ว่าเอ๊ะปล่อยไว้แบบนี้ไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่า ท่านโพธิลักษณ์เนี่ยสมควรที่เป็นพระอรหันต์ได้นานแล้วนะครับโดยในอดีตชาติของท่านเนี่ยท่านได้มีการเรียนรู้นะครับเรียนรู้เรื่องของ พระไตรปิฎกหรือว่าเรียนรู้คำสอนเนี่ยมาค่อนข้างเยอะกับจากพระพุทธเจ้าหลายๆหลายๆองค์มาแล้วนะครับ คราวนี้วิธีการเนี่ยพระพุทธเจ้าทำอย่างไรนะครับพระพุทธเจ้าก็คือใช้ กลยุทธ์นะครับก็คือว่าเมื่อเวลามีการประชุมสงฆ์เนี่ยนะครับพระพุทธเจ้าก็จะใช้วิธีการพูดนะครับเพื่อสะกิดใจเนี่ยโดยที่ว่า ว่าอย่างไรท่านอาจารย์ใบลานเปล่านะครับ คราวนี้ เมื่อมีการประชุมทุกครั้งเนี่ยพระพุทธเจ้าก็จะพูดถึงเรื่องนี้ตลอดเวลาจนมาวันหนึ่งเนี่ยเอ๊ะท่านโพธิลักษณ์เองเนี่ยก็เริ่มสะกิดใจว่าเอ๊ะทำไมองค์ พระพุทธเจ้าเนี่ยถึงว่า กับเราแบบนี้ซึ่งเกิดความอับอายเกิดขึ้นนะครับ คำว่าใบลานเปล่าคือหมายความว่ามีแต่ความรู้เปล่าๆนะครับซึ่งท่านเองก็ยังไม่สำเร็จเป็นพระอรหันต์นะครับแต่ท่านก็มีลูกศิษย์มากมายที่ท่านสามารถสั่งสอนแล้วกลายเป็นพระอรหันต์ได้มากนะครับ ต่อมาพระโพธิลักษณ์เองก็เริ่มเอะใจละ ก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะ ไม่ได้ละ ฉันจะต้องนะครับฉันจะต้อง สำเร็จอรหันต์แล้วเพราะว่า องค์พระพุทธเจ้าเองเนี่ยรู้สึกจะพูดเรื่องนี้บ่อยมากแล้วก็รู้สึกเกิดความอับอายนะครับ อันดับแรกเนี่ยพระโพธิลักษณ์เองเนี่ยก็เริ่มคิดได้นะครับก็เลยกลับไปหาศิษย์นะครับ ศิษย์ที่เป็นพระอรหันต์ต่างๆที่ท่านเคยสอนมานะครับ คราวนี้เนี่ยพอท่านโพธิลักษณ์เนี่ยไปหาพระอรหันต์ต่างๆเนี่ยก็ทุกท่านก็จะปฏิเสธหมดเลยว่า อาจจะไม่ว่างบ้างหรือว่าจะไม่อะไรบ้างนะครับ ก็คือ แต่คราวนี้ด้วยความที่อยากจะเป็นพระอรหันต์แล้วเนี่ย จนสุดท้ายเนี่ย ท่านโพธิลักษณ์เนี่ยไปเจอเณรองค์หนึ่งนะครับเป็นเณรเลยนะครับเป็นเณร พระเถระกับเณรนะครับแต่เณรเนี่ยในสมัยอดีตกาลเนี่ยเณรเองเนี่ยก็สามารถเป็นพระอรหันต์ได้นะครับ คราวนี้เนี่ย ท่านโพธิลักษณ์เนี่ยก็ไปขอร้องให้เณรสอนนะครับ เณรเองก็รู้คือพระอรหันต์เองเนี่ย ท่านจะมีการรู้วาระจิตของแต่ละคนที่เข้าไปคุยกับท่านเนี่ยว่าวาระจิตของเขาเนี่ย ต้องพูดอะไรหรือว่าสมควรอะไรยังไงถึงจะสั่งสอนให้หลุดพ้นได้นะครับคราวนี้เณรก็ดูว่าวาระจิตของท่านโพธิลักษณ์เองเนี่ยท่านยังมีมิจฉาทิฏฐิหรือว่ามีเรื่องของเขาเรียกว่าอะไรมีอัตตาสูงเนี่ย เนนก็ยังไม่สามารถจะสอนให้เป็นพระอรหันต์ได้นะครับ คราวนี้เนนก็ไม่รู้ ท่านโพธิรักษ์ก็จะ กระเซ้าก็คือจะไม่ยอมก็คือจะขอให้เนนสอนให้ได้นะครับจนเนนเนี่ยใจอ่อนนะครับพอเนนใจอ่อนเนี่ยเนนก็แค่อันดับแรกเนนก็บอกว่างั้นขอเชิญท่านอาจารย์เนี่ย ไปนั่งแช่น้ำโคลนเลยนะน้ำโคลน สมมติเป็นบึงโคลนเนี่ย คราวนี้ด้วยความที่ท่านโพธิรักษ์เนี่ยต้องการเป็นพระอรหันต์มากเนี่ย ท่านโพธิรักษ์ก็เลยยอมนะครับโดยเบื้องต้นนี่ยอมก่อนยอม แค่ความว่าอยากเป็นนะครับก็คือยอม พอท่านไปนั่งแช่ได้สัก พักหนึ่งเนี่ยท่านก็เกิดการคล้อยจิตเนี่ยคือมีการโน้มน้าวของจิตเริ่มอ่อนลงนะครับ เริ่มอ่อนลงนะครับอ่อนลง พออ่อนลงแล้วคราวนี้เนนที่เป็นพระอรหันต์เนี่ยก็รู้วาระจิตว่าท่านโพธิรักษ์เนี่ยตอนนี้ท่านพร้อมที่จะเป็นพระอรหันต์แล้วนะครับ ก็เนนก็แค่ไปเล่าให้ฟังว่าท่านอาจารย์ สมมุติว่ามีกระรอกนะครับ กระรอกหรือกระต่ายเนี่ยมีโพรงเข้าบ้านเขาเนี่ยอยู่6ทางนะครับ ถ้าท่านอยากจะจับกระต่ายให้ได้เนี่ยนะครับ ท่านจะต้องปิดทาง5ทางนะครับ แล้วปล่อย ให้มันออกได้ทางเดียว ท่านอาจารย์ถึงจะสามารถ จับกระต่ายตรงนี้ได้นะครับซึ่งเปรียบเปยเหมือนกับว่าคนเราเนี่ยจะมีสัมผัสอยู่6สัมผัสนะครับก็มี ตาหูจมูกลิ้นกายใจนะครับก็ โดยที่ท่านโพธิรักษ์เนี่ย เป็นคนที่เรียนปริยัติมามากนะครับก็เลยเข้าใจในเรื่องของ อัน สิ่งที่เนนพูดก็คือว่าอ๋อก็คือเราก็ไปปิดหู ปิดตาปิดหูปิด จมูกปิดลิ้นปิดกายไว้แล้วเรามาจับนะครับที่ใจก็คือตัวจิตนะครับจิตตรงนี้นะครับที่ผมเรื่องนี้คือเรื่องของจิตคือทำให้เราเข้าใจจิตแล้วก็การใช้สติในการจับจิตตัวนี้นะครับ ตอนนี้ก็คือจริงๆผมเตรียมเนื้อหาไว้ค่อนข้างเยอะมากครับแต่ ก็จะมีปัญหาเรื่องของเวลานะครับเวลา นะครับก็เดี๋ยวผมขออนุญาตข้ามไปหลายๆอย่างนะครับก็สมมุติว่าท่านที่สนใจก็สามารถไปดูสไลด์ผมได้นะครับ ต่อมานะครับการอุปมาอุปไมยของจิตนะครับก็คือถ้าเป็นเรื่องของการบริหารองค์กรนะครับเราจะต้องติด KPI นะครับดัชนีชี้วัดผลงานนะครับเพื่อจะได้รู้ว่าตอนนี้องค์กรเราเป็นอย่างไรนะครับเราก็นะครับเราจะรู้ว่า KPI ตัวนี้อุปมาได้เหมือนกับสตินะครับ อาการของใจหรือจิตเกิดดูตรงไหนนะครับเวลาที่จิตเกิด สมมุติว่าตอนที่เราโมโหเนี่ยเราให้เราลองสังเกตอาการของกายนะครับ ว่ามีการทำงานที่ผิดปกติตรงไหนนะครับเช่นหัวใจสั่น นะครับเวลาเราโมโหนะครับเช่นหัวใจเราสั่นเนี่ยเราก็สังเกตเอานะครับ แล้วก็ตอนที่เราโล่งนะครับหัวใจเราโล่งเนี่ยความรู้สึกที่โล่งเนี่ยเช่นเหมือนตอนที่เราสอบเสร็จกันแล้วนะครับเราจะมีความรู้สึกว่า สบายนะครับแต่คราวนี้ให้เรามาสังเกตว่าไอ้ความสบายเนี่ย สบายตรงไหนนะครับ คราวนี้นะครับแม้ถึงตอนที่เราหลับนะครับ ตอนหลับเนี่ยเรามักจะขาดสตินะครับ ถ้าสมมุติว่าแม้ตอนหลับที่เราขาดสติเนี่ย เราสามารถถ้าเรามีสติที่แข็งแรงเนี่ยเรายังสามารถ พิจารณานะครับมหาสติปัฏฐาน4ใดขณะที่หลับได้เลยนะครับ มีหลายคนนะครับเข้าใจผิดว่าจิต คือความคิดนะครับ มีครูบาอาจารย์ท่านบอกว่ามันเป็นคนละตัวกันนะครับจิตก็คือจิตความคิดก็คือความคิดนะครับ ทางวิทยาศาสตร์เองเนี่ยจะสอนว่าสมองไปสั่งร่างกายให้ทำงานนะครับแต่ทางพุทธนะครับบอกว่าจิตนะครับเป็นตัวไปสั่งสมองนะครับและสมองไปสั่งร่างกายนะครับ ให้ทำงานนะครับจิตเนี่ย ที่เป็นอกุศลเนี่ยก็จะไปสั่งให้สมองทำงานที่เป็นบาปเป็นกรรมนะครับจิตที่เป็นกุศลเนี่ย ก็จะสั่งสมองนะครับให้สร้างแต่กรรมที่ดีนะครับ คราวนี้เนี่ยชอบมีคนถามเนาะจะต้องมีคนถามอยู่แล้วว่าเอ๊ะบุญกับบาปเนี่ยมันเป็นอย่างไร เคยมีคนสงสัยไหมครับ เรื่องบุญเรื่องบาปนะครับมีคนสงสัยไหมครับว่าเอ๊ะมันอยู่ที่ไหนหน้าตาเป็นอย่างไรนะครับ เคยมีคนสงสัยเรื่องบุญและบาปไหมครับ ก็ผมก็ได้รับคำตอบเรื่องบุญและบาปเนี่ยดีมากนะครับได้มาจากหนังสือเรื่องมิลินทปัญหานะครับนะครับหนังสือเล่มนี้นะครับ หนังสือเล่มนี้อธิบายเรื่องบุญและบาปได้ค่อนข้างเห็นและชัดเจนนะครับ บุญและบาปมันเป็นเรื่อง ของรูปธรรมเป็นเรื่องของนามธรรมนะครับ ก็คือเรื่องบุญและบาปเนี่ย มีคนสนใจรู้ไหมครับถ้าไม่มีคนสนใจรู้เดี๋ยวผมข้ามเลยนะครับ นะครับ เรื่องบุญและบาปนะครับ ปุถุชนคนธรรมดาเนี่ยเราจะสนใจเรื่องนี้กันมากนะครับก็คือเขาจะงงว่าบุญและบาปอยู่ไหนมีคนเคยถามว่าทำบุญได้บุญจริงเหรอทำบาปได้บาปจริงเหรอนะครับ ก็มีประมาณว่า ก็มีนะครับมีพระเจ้ามิลินเดอร์เนี่ยนะครับทรงถามพระนาคเสนนะครับในเรื่องของเรื่องของมิลินทปัญหานะครับว่า ถามพระนาคเสนว่าบุญและบาปเป็นจริงไหมมันอยู่ที่ไหนหน้าตาเป็นอย่างไรนะครับแล้วมันจะได้ผลไหมอย่างนี้นะครับก็คือว่า พระนาคเสนเองเนี่ยก็ได้ บอกกับพระเจ้ามิลินเดอร์ว่า พระองค์ทรงรู้จัก ต้นไม้ทุกต้นที่อยู่ในสวนของท่านไหมนะครับก็เปรียบเปรยว่าเหมือนว่าเรารู้จักต้นมะม่วงไหมนะครับ ดูว่าเรารู้จักต้นขนุนไหมนะครับ คราวนี้เนี่ยท่าน พระนาคเสนก็ถามต่อไปว่า ท่าน กษัตริย์พระเจ้ามิลินเดอร์เนี่ยรู้ไหมว่า ผลของมะม่วง